สวัสดีค่ะ พบกับบทเรียนออนไลน์ เรื่องกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้านะคะ คลิปนี้เป็น EP 3 เราจะมาพูดถึงบทวิเคราะห์กลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้ากันนะคะ ในการวิเคราะห์วรรณคดีหรือวรรณกรรมนะคะ เราจะวิเคราะห์กันใน 4 ด้านต่อไปนี้นะคะ ก็คือ คุณค่าด้านเนื้อหา คุณค่าด้านวรรณศิลป์ คุณค่าด้านสังคม และข้อคิดที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ มาดูด้านแรกกันเลย คุณค่าด้านเนื้อหานะคะ กลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้า ได้ถ่ายทอดแนวคิดสำคัญก็คือความไม่เที่ยงของทุกสรรพสิ่ง ดังกลอนบทที่ 9 ซึ่งสะท้อนสัจธรรมของชีวิตก็คือ อนิจจังทุกขังอนัตตา คือความไม่เที่ยง ไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ทุกขัง คือความยากลำบากไม่สบายกายและใจ อนัตตา คือความไม่มีตัวตน สุดท้ายทุกคนต้องตาย เหมือนกลอนบทที่ 9 นะคะ สกุลเอ๋ยสกุลสูง ชักจูงจิตฟูชูศักดิ์ศรี อำนาจนำความสง่าอาอินทรีย์ ความงามนำให้มีไมตรีกัน ความร่ำรวยอวยสุขให้ทุกอย่าง เหล่านี้ต่างรอตายทำลายขัน วิถีแห่งเกียรติยศทั้งหมดนั้นล้วนแต่ผันมาประจบหลุมศพเอ่ย ก็คือไม่ว่ายากดีมีจนทุกคนก็ต้องตายเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้กลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้ายังถ่ายทอดแนวคิดสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ บทที่ 9 ค่ะ ที่พูดถึงความเรียบง่ายของชีวิต ซึ่งถือเป็นความสุขที่แท้จริง เตือนใจไม่ให้กล่าวดูถูกเยาะเย้ยผู้ที่มีความเป็นอยู่เรียบง่าย หรือว่าใช้ชีวิตอย่างสันโดษนะคะ ดังบทประพันธ์นี้ค่ะ ตัวเอ๋ยตัวทะยาน อย่าบันดาลดลใจให้ใฝ่ฝัน ดูถูกกิจชาวนาสารพัน และความครอบครองกันอันชื่นบาน เขาเป็นสุขเรียบเรียบเงียบสงัด มีประวัติเป็นไปไม่วิตถาร ขออย่าได้เยาะเย้ยพูดเราะราน ดูหมิ่นการเป็นอยู่เพื่อนตูเอ๋ย จากบทประพันธ์นี้กวีก็ได้สะท้อนแนวคิดรองเกี่ยวกับความเรียบง่ายของชีวิตนะคะ โดยเลือกกล่าวถึงชาวนาที่มีวิถีชีวิตเรียบง่ายมีความสุขตามอัตภาพ คำว่าอัตภาพในที่นี้เนี่ยก็คือ ความเป็นตัวตน ลักษณะ ความเป็นตัวตน ความเป็นอยู่แห่งชีวิตในภาพรวมนั่นเองนะคะ ว่าเขามีความสุขตามอัตภาพที่เขาเป็นอยู่ ซึ่งการเลือกกล่าวถึงชาวนาอันเป็นอาชีพของบรรพบุรุษไทยมาช้านาน ก็นับเป็นกลวิธีการนำเสนอที่ทำให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดความรู้สึกคล้อยตามไปกับบทประพันธ์ได้ง่ายทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณค่าด้านแนวคิดของเรื่อง กลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้า ยังมีเนื้อหาที่เสนอธรรมเนียมค่านิยมความเชื่อความศรัทธา อีกทั้งกวี ยังมีกลวิธีการถ่ายทอดโดยปรับเนื้อหาให้สอดคล้อง กับธรรมชาติในเมืองไทย ซึ่งจะทำให้ผู้อ่านได้รับอรรถรสในการอ่าน และเกิดอารมณ์สะเทือนใจคล้อยตามไปกับบทประพันธ์ ดังบทประพันธ์นี้นะคะ ที่มีนกแสกซึ่งเป็นสัตว์ที่ผูกพันกับความเชื่อของคนไทย จึงทำให้บทประพันธ์นี้เข้าถึงจิตใจของผู้อ่านได้เป็นอย่างดีนะคะ บทนี้เราได้อ่านกันแล้วใน EP 2 นะคะ ต่อไปค่ะอีกบทหนึ่งค่ะ ต้นเอ๋ยต้นไทรสูงใหญ่รากย้อยห้อยระย้า และต้นโพพุ่มแจ้แผ่ฉายา มีเนินหญ้าใต้ต้นเกลื่อนกล่นไป ล้วนร่างคนในเขตประเทศนี้ ดุษณีนอนรายณภายใต้ แห่งหลุมลึกลานสลดระทดใจเรายิ่งใกล้หลุมนั้นทุกวันเอ่ย จากบทประพันธ์นี้กวีก็ได้ใช้ถ้อยคำเพื่อถ่ายทอดบรรยากาศโดยดัดแปลง ต้นไม้นะคะ ก็คือกล่าวถึงต้นไทรต้นโพ ซึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่ ขึ้นตามสถานที่รกร้างป่าช้า แล้วก็บริเวณวัดจึงทำให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดจินตนาการและเกิดอารมณ์ตามบทประพันธ์นี้ด้วยนะคะ ใน ต้นฉบับของภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะมีต้นไอวี่นะคะ ต้นเอมประมาณนั้นนะคะ ของไทยก็จะเป็นต้นโพต้นไทร คำว่าดุษณีในบทประพันธ์นี้หมายถึงอาการนิ่งซึ่งแสดงถึงการยอมรับนะคะ หมายถึงศพที่ นอนอยู่ในหลุมฝังศพเนี่ยเขานอนนิ่งอยู่นะคะ ก็เป็นการแสดงถึงการยอมรับนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คุณค่าในด้านวรรณศิลป์ คุณค่าด้านวรรณศิลป์ก็คือความงามในภาษาที่ปรากฏในบทประพันธ์นั่นเองนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นดังนี้นะคะ 1. ใช้ถ้อยคำที่ทำให้เกิดภาพชัดเจน ชัดเจนยังไง ในกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้าเนี่ย 1.1 นะคะ มีการใช้ถ้อยคำง่ายๆ เพื่อพรรณนาถึงวิถีชีวิตของชาวนา ในยามเย็น ทำให้ผู้อ่านเนี่ยเห็นภาพเกิดอารมณ์ และความรู้สึกคล้อยตามได้ ดังบทที่ 1 จะเห็นว่า เราจะเห็นภาพของ เสียงระฆังนะคะ ที่ดังมาแต่ไกลในยามใกล้ค่ำ ฝูงวัวควายที่ชาวนานะคะ ได้จูง เข้าบ้านผ่านป่าช้าในยามเย็นขณะที่ดวงตะวันเนี่ยกำลังลับขอบฟ้ามีเสียงระฆังที่ดัง เงงาเงงาบอกเวลาย่ำค่ำฟ้าก็ค่อยๆมืดลงมืดลงทำให้บรรยากาศมืดมัวจนเกิดความรู้สึกอ้างว้างในจิตใจนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีการใช้ถ้อยคำพรรณนาให้เห็นภาพของนกแสก ซึ่งกำลังแสดงอากัปกิริยาที่ก่อให้เกิดความสะพรึงกลัวนะคะ ดังบทที่ 3 นี้เราได้อ่านไปแล้วเนาะ บทประพันธ์นี้กวีก็ใช้ถ้อยคำพรรณนาให้เห็นภาพของนกแสกนะคะ ซึ่งกำลังเกาะอยู่บนหอระฆัง ที่เต็มไปด้วยเถาวัลย์รกเลื้อยรุงรัง แล้วก็กำลังส่งเสียงร้องอันเป็นสัญลักษณ์ ทำให้คนที่ได้ยินเนี่ยเกิดความหวาดกลัวได้ค่ะ นอกจากกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้าจะมีการใช้ถ้อยคำที่ง่ายๆแล้วเนี่ยนะคะ 1.2 ก็ยังมีการใช้อุปมา คือการเปรียบสิ่งหนึ่งเหมือนกับอีกสิ่งหนึ่ง โดยต้องอาศัยการตีความจากผู้อ่านเป็นสำคัญนะคะ เช่นบทนี้ค่ะ ดวงเอ๋ยดวงมณี มักจะลี้ลับอยู่ในภูผา หรือใต้ท้องห้องสมุดสุดสายตา ก็เสื่อมซาสิ้นชมนิยมชน บุพชาติชูสีและมีกลิ่น อยู่ในถิ่นที่ไกลเช่นไพรสน ไม่มีใครได้เชยเลยสักคน ย่อมบานหล่นเปล่าดายมากมายเอ่ย จากบทประพันธ์นี้นะคะ กวีก็เปรียบผู้ที่ทำความดี เหมือนดวงมณีอันมีค่า แต่อยู่ในท้องถิ่นที่ห่างไกล จึงไม่มีผู้ใดเห็นความดี เหมือนดอกไม้ที่งดงามด้วยสีและหอมด้วยกลิ่น แต่บานอยู่ในป่าเขาที่ห่างไกล เมื่อบานแล้วก็จะร่วงหล่นไปอย่างน่าเสียดาย ซึ่งก็ไม่มีใครเห็นความงามนั้นด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ 1.3 มีการใช้บุคคลวัตก็คือการทำสิ่งที่เป็นนามธรรม หรือสิ่งที่ไม่มีชีวิตให้มีพฤติกรรมเหมือนสิ่งมีชีวิตนะคะ เช่น ทะเลไม่เคยหลับ ฟ้าหลั่งน้ำตา อย่างนี้นะคะ ทะเลเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต แต่จะนอนหลับได้ยังไง ประมาณนี้นะคะ ฟ้าซึ่งเป็นสิ่งไม่มีชีวิตแต่สามารถหลั่งน้ำตาได้ ก็คือ เป็นการ ฝนตกนั่นเองนะคะ เราก็จะบอกว่าฟ้าหลั่งน้ำตานะคะ เปรียบกับความเสียใจที่แบบว่าพรั่งพรู เสียใจอย่างมากอะไรประมาณนี้นะคะ อย่างบทนี้ วังเอ๋ยวังเวงง่างเหง่งย่ำค่ำระฆังขาน ฝูงวัวควายพ่ายลาที่วาการ ค่อยๆผ่านท้องทุ่งมุ่งถิ่นตน ชาวนาเหนื่อยอ่อนต่างจรกลับ ตะวันลับอับแสงทุกแห่งหน ทิ้งทุ่งให้มืดมัวทั่วมณฑล และทิ้งตนตูเปลี่ยวอยู่เดียวเอ่ย บทนี้ก็ปรากฏการใช้บุคคลวัตโดยให้ตะวันนะคะ ตะวันลับอับแสงทุกแห่งหน ตะวันซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตแสดงอากัปกิริยาได้ราวกับสิ่งมีชีวิต ในที่นี้ก็คือคำว่าทิ้ง ซึ่งกวีกล่าวว่าเมื่อตะวันอับแสงลงได้ทิ้งทุ่งให้มืดมัว และทิ้งคนคนหนึ่งให้อยู่อย่างเดียวดายนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ มีการใช้คำที่เกิดเสียงไพเราะ ไพเราะยังไง มีการใช้คำแบบสัทพจน์ สัทพจน์ก็คือคำที่เลียนเสียงธรรมชาติ เป็นสื่อให้ผู้อ่านรับรู้บรรยากาศของเรื่องได้ชัดเจนมากขึ้น ทำให้ผู้อ่านสามารถจินตนาการถึงเสียงตามที่ได้ยิน ในเรื่องก็เกิดความรู้สึกวังเวงนะคะ ดังบทประพันธ์นี้นะคะ ยามเอ๋ยยามนี้ ปัทภีมืดมัวทั่วสถาน อากาศเย็นเยือกหนาวคราววิกาล สงัดปานป่าใหญ่ไร้สำเนียง มีก็แต่เสียงจังหรีดกระกรีดกริ่ง เรไรริ่งร้องขรมระงมเสียง ข้อควายวัวรัวเกราะปะเปาะเพียง รู้ว่าเสียงเกราะแว่วแผ่วๆเอ่ย จากบทประพันธ์นี้ก็ปรากฏการใช้คำเลียนเสียงธรรมชาตินะคะ ทำให้เหมือนกับว่าผู้อ่านได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องระงม แล้วก็เสียงรัวเกราะในคอกวัวคอกควาย เสียงดังปะเปาะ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 แว่วมาแผ่วๆ ทำให้เกิดอารมณ์เหงาแล้วก็วังเวงค่ะ ต่อไปค่ะ มีเสียงสัมผัสใน และสัมผัสสระ สัมผัสอักษร สัมผัสในก็คือสัมผัสในวรรคเดียวกันนั่นเองนะคะ วรรคนี้ วรรคนี้นะคะ ในแต่ละวรรคเนี่ยมีสัมผัสอยู่ในวรรค ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นสัมผัสสระกับสัมผัสอักษรนะคะ สัญลักษณ์ที่อยู่ข้างบนนี้ก็จะเป็นสัมผัสอักษรนะคะ อยู่ข้างล่างก็จะเป็นสัมผัสสระนะคะ อย่างบทที่2 กลอนบทนี้จะมีสัมผัสทั้งสัมผัสอักษรและสัมผัสสระนะคะ อยู่ในบท เช่นคำว่า มืดมัว สัมผัสอักษรก็คือคำที่ออกเสียงพยัญชนะต้นเดียวกันนะคะ เห็นไหม ปัตภีมืดมัว มืดกับมัว เป็นสัมผัสอักษรนะคะ เยือกกับเย็นนะคะคำไหนอีกคะ คอกกับควายนะคะปานกับปา ปานกับปานะคะกระกับกรีดกับกริ่งไหมกระกรีดกริ่ง ก็เป็นสัมผัสอักษรนะคะ มีคำไหนอีกคะ เรไรริ่งเห็นไหมคะ ออกเป็นรอเรือนะคะ มีคำว่าอะไรอีกเอ่ย เรไรริงร้องระอย่างเงี้ยค่ะก็สัมผัสอักษรทั้งนั้นเลย ส่วนสัมผัสสระนะคะเช่น หนาวคราวเป็นสระอาเหมือนกันนะคะออกเสียง สระอาเหมือนกันแถมมีตัวสะกดตัวเดียวกันด้วยนะคะ คำว่าใหญ่กับไร้สระไอใช่ไหมคะ มีคำไหนอีกคะ รีดกับกรีดสระอีใช่ไหมคะคำไหนอีก ขมกับระงมนะคะ วัวกับรัวสระอัวใช่ไหมคะเกราะกับเปาะก็เป็น สระออกนะคะแววกับแผ่วแบบนี้เรียกว่าสัมผัสในนะคะซึ่งแบ่งออกเป็นสัมผัสสระและสัมผัสอักษรนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นเสน่ห์ของกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้าด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีการใช้คำ ให้ความหมายลึกซึ้งนะคะ กลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้าใช้กลวิธีในการนำเสนอด้วยการตั้งคำถามเพื่อให้ผู้อ่านเกิดความอยากรู้และอยากติดตาม เช่นกลอนบทที่ 7 นะคะกองเอ๋ยกองข้าวกองสูงราวโรงนายิ่งน่าใคร่เกิดเพราะการเก็บเกี่ยวด้วยเคียวใครใครเล่าใครคราดฟื้นพื้นแผ่นดิน เช้าก็ขับโคกระบือถือคันไถ สำราญใจตามเขตประเทศถิ่น ยึดหางยามยักไปตามใจจินหางยามผินตามใจเพราะใครเอ่ย บทนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงชาวนาชาวไร่ผู้ที่พลิกฟื้นผืนแผ่นดินทำการเกษตรเลี้ยงปากเลี้ยงท้องคนไทยแม้จะเหนื่อยยากเพียงใด เขาก็มีความสุขตามอัตภาพผู้ที่ได้รับประโยชน์จากชาวไร่ชาวนาจึงควรคิดถึงบุญคุณของชาวไร่ชาวนาผู้ยากไร้ด้วยนั่นเองค่ะ อีกบทหนึ่งนะคะซากเอ๋ยซากศพ อาจเป็นซากนักรบผู้กล้าหาญเช่นชาวบ้านบางระจันขันรำบานกับหมู่ม่านมาประทุษอยุธยาไม่เช่นนั้นท่านกวีเช่นศรีปราชญ์นอนอนาถเล่ใบ้ไร้ภาษาหรือผู้กู้บ้านเมืองเรืองปัญญาอาจจะมานอนจมถมดินเอ่ย บทประพันธ์นี้นะคะก็กล่าวถึงซากศพที่ทับถมจมดินอยู่ในป่าช้าอาจจะเป็นซากของนักรบ เช่นชาวบ้านบางระจันที่ได้ต่อสู้กับพม่าที่มารุกรานกรุงศรีอยุธยา ไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นนักกวีที่ยิ่งใหญ่อย่างเช่นท่านศรีปราชญ์หรือผู้ที่กู้บ้านกู้เมืองมีความรู้มีปัญญาทั้งหลายก็ได้ แต่ว่าใครจะยิ่งใหญ่แค่ไหนมีปัญญามากแค่ไหนทุกคนก็หนีไม่พ้นความตายผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่จึงควรนึกถึงซากศพที่ถูกฝังดินอยู่ด้วยความเคารพคารวะเพราะคนเหล่านี้ได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติค่ะ ต่อไปค่ะคุณค่าด้านสังคมนะคะ คุณค่าด้านสังคมเนี่ยจากกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้าก็สะท้อนให้เห็นภาพวิถีชีวิตของชนบทนะคะ สะท้อนยังไงสะท้อนให้เห็นวิถีการดำรงชีวิตของผู้คนในสังคมเกษตรกรรมนะคะเช่นบทนี้เราก็จะเห็น ภาพสะท้อนถึงวิถีชีวิต การดำรงชีวิตของชาวนาในชนบทที่หลังจากเสร็จภารกิจการปฏิบัติงานประจำวันแล้วเนี่ยต่างก็จูงวัวควายกันเดินทางกลับบ้านด้วยความเหนื่อยล้า เมื่อยามตะวันจะลับขอบฟ้าก็เรียกว่ายามย่ำค่ำนะคะก็คือเวลาประมาณ 18 นาฬิกา พระสงฆ์ก็จะเคาะระฆังดัง งาเงงงาเงงเรียกว่าการย่ำยามนั่นเองนะคะเป็นการบอกเวลาส่วนมากก็คือเป็นการบอกเวลาทำวัดเช้าวัดเย็นของพระภิกษุสงฆ์ในชนบทสมัยก่อนนั่นเอง ในสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ คุณค่าด้านสังคม อีกข้อหนึ่งก็คือสะท้อนให้เห็นความเชื่อของคนในสังคมไทยนะคะความเชื่อเป็นสิ่งที่ผูกพันกับวิถีชีวิตของชาวไทยและโดยทั่วไปเนี่ยก็จะมีความเกี่ยวโยงกับจิตวิญญาณแล้วก็ความตายค่ะ อย่างกลอนบทที่3นักเรียนจะเห็นว่ามีคำว่านกแสกนะคะ บทประพันธ์นี้สะท้อนให้เห็นความเชื่อของคนไทยที่ว่านกแสกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งความตายความน่าสะพรึงกลัว นกแสกเป็นนกชนิดเดียวกับนกเค้าแมวนะคะแล้วก็นกฮูกตามที่ปรากฏในบทประพันธ์เดิมเนี่ยเนื่องจากมีสายตาดีจึงหากินในเวลากลางคืนโดยซุ่มจับเหยื่อในที่รกแล้วก็มืดเมื่อถูกรบกวนหรือว่าจับเหยื่อได้เขาก็จะส่งเสียงร้องเสียงดังในความเงียบสงัดนั่นแหละก็เป็นเสียงที่สร้างความน่ากลัวให้เกิดขึ้นเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปค่ะคุณค่าด้านสังคมอีกข้อหนึ่งคือสะท้อนให้เห็นค่านิยมของคนในสังคม ในเรื่องนี้เนี่ยได้หยิบยกการให้ความเคารพนับถือผู้ที่มีฐานะหรือมีชื่อเสียงในสังคมนะคะอย่างกลอนบทที่ 21 ที่บอกว่าศพเอ๋ยศพสูงเป็นเครื่องจูงจิตให้เลื่อมใสสาร จารึกคำสำนวนชวนสักการผิดกับฐานชาวนาคนสามัญ ซึ่งอย่างดีก็มีกวีเถื่อนจารึกชื่อปีเดือนวันดับขันอุทิศสิ่งซึ่งสร้างตามทางทัน ของผู้นั้นผู้นี้แก่ผีเอ่ยบทนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าค่านิยมของการให้ความสำคัญกับบุคคลแตกต่างกันค่ะ คือยังไงผู้เสียชีวิตที่มีฐานะร่ำรวยมักจะมีการจารึกคำหรือสร้างสิ่งก่อสร้างให้เป็นอนุสรณ์แต่ถ้าผู้เสียชีวิตเป็นชาวนาชาวไร่หรือผู้มีฐานะยากจน มักไม่มีใครเห็นคุณค่าและความสำคัญอย่างมากก็มีเพียงการจารึกชื่อและวันเดือนปีที่เสียชีวิตเท่านั้นเองค่ะ ต่อไปค่ะคุณค่าด้านสังคม ยังชี้ให้เห็นธรรมชาติของมนุษย์ด้วยนะคะ มนุษย์ทุกคนย่อมรักตัวเอง ห่วงความสุขสบายที่เคยได้รับ กลัวความตาย แต่ทุกคนก็หนีไม่พ้นนะคะ ดังบทกลอนบทที่ 22 ห่วงเอ๋ยห่วงอะไร ไม่ยิ่งใหญ่เท่าห่วงดวงชีวิต แม้คนลืมสิ่งใดได้สนิท ก็ยังคิดขึ้นได้เมื่อใกล้ตาย ใครจะยอมละทิ้งซึ่งสิ่งสุข เคยเป็นทุกข์ห่วงใยเสียได้ง่าย ใครจะยอมละแดนแสนสบาย โดยไม่ชายตาไฟอะไรเอ่ย บทนี้ก็ สะท้อนให้เห็นว่าคนทุกคนเนี่ยย่อมรักชีวิตของตัวเอง รักทรัพย์สิน รักความสะดวกสบายที่เคยมี แต่เมื่อถึงเวลาทุกคนก็ต้องตาย ทรัพย์สมบัติสิ่งของอันเป็นที่รัก ไม่มีใครสามารถนำติดตัวไปได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ คุณค่าด้านสังคมยังชี้ให้เห็นความแตกต่างของขนบธรรมเนียม ในแต่ละสังคมก็ย่อมมีธรรมเนียมที่ปฏิบัติแตกต่างกันนะคะ เช่น ชาวตะวันตกก็จะนิยมฝังศพในสุสาน ส่วนคนไทย ใช้การฌาปนกิจ การฌาปนกิจก็คือการเผาศพนั่นเองนะคะ ดังกลอนบทที่ 10 ตัวเอ๋ยตัวหยิ่ง เจ้าอย่าชิงติซากว่ายากไร้ เห็นจมดินน่าสลดระทดใจ ที่ระลึกสิ่งไรก็ไม่มี ไม่เหมือนอย่างบางศพญาติตกแต่ง เครื่องแสดงเกียรติยศเลิศประเสริฐศรี สร้างสถานการบุญหนุนพลี เป็นอนุสาวรีย์สง่าเอ่ย บทนี้ก็เป็นการกล่าวตักเตือนผู้ที่เย่อหยิ่ง ไม่ให้ตำหนิซากศพผู้ยากไร้ ที่ไม่มีสิ่งของประดับตกแต่ง ซึ่งต่างจากบางศพที่ญาติประดับด้วยเครื่องแสดงเกียรติยศ และเก็บไว้ในสถานที่ฝังศพอย่างดีค่ะ ต่อไปค่ะ การวิเคราะห์ใน หัวข้อที่ 4 นะคะ ก็คือข้อคิดที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ในเรื่องกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้านี้ก็ชี้ให้เราเห็นว่าทุกสรรพสิ่งในโลกล้วนไม่เที่ยง กลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้าให้ข้อคิดว่าทุกสิ่งบนโลกไม่มีความเที่ยงแท้ไม่มีความจีรังยั่งยืน ล้วนตั้งอยู่และดับไปตามสังขารและกาลเวลา จึงควรที่จะเตรียมใจเผื่อไว้สำหรับสิ่งนี้ เมื่อเวลานั้นเดินทางมาถึงจะได้สามารถยอมรับได้อย่างไม่วุ่นวายทรมานค่ะ ข้อที่ 2 ความเรียบง่าย ก็คือความสุขที่แท้จริง กลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้ามีเนื้อหาบางส่วนที่กล่าวชื่นชมวิถีชีวิตอันเรียบง่ายของชาวนา แม้ว่าในยามจากไปแล้วจะไม่มีผู้ใดจารึกเกียรติคุณไว้ แต่หลุมศพของชาวนาจะเป็นเครื่องเตือนให้ผู้พบเห็น ได้ไตร่ตรองถึงความสันโดษ ความธรรมดาสามัญ อันเป็นความสุขที่แท้จริงของชีวิตค่ะ 3. อย่ายึดติดกับวัตถุ ก็คือ มนุษย์ไม่ควรยึดติดในยศถาบรรดาศักดิ์หรือทรัพย์สินเงินทอง ไม่ว่าใครจะมีความรู้สูงส่งสักเพียงใด เมื่อตายไปทุกคนย่อมจบสิ้นทั้งหมดเลย ไม่สามารถนำสิ่งใดติดตัวไปได้เลย นอกจากความดีความชั่ว อันเป็นสิ่งที่ให้คนรุ่นหลังได้กล่าวขานถึง มนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะร่ำรวยหรือยากดีมีจน ต่างเท่าเทียมกันในเรื่องของความตาย แต่บุคคลที่อุทิศตนทำความดีประพฤติปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง อย่างเต็มกำลังความสามารถ เมื่อสิ้นชีวิตแล้วย่อมได้รับคำสรรเสริญจากคนรุ่นหลังค่ะ สรุปได้ว่ากลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้านี้นะคะ แม้จะเป็นคำประพันธ์ที่แปลมาจากกวีนิพนธ์อังกฤษ แต่ผู้ประพันธ์ก็สามารถปรับเปลี่ยนเนื้อหาให้ผู้อ่านได้เห็นบรรยากาศ สภาพวิถีชีวิต ความคิด ความเชื่อของคนไทยได้ โดยผู้เขียนได้เลือกสรรคำง่ายๆ สื่อให้ผู้อ่านเกิดภาพพจน์เกิดจินตนาการตามเนื้อเรื่อง ให้ข้อคิดคติธรรม และชี้ให้เห็นธรรมชาติของชีวิตว่า ชีวิต ทุกคนไม่สามารถหลีกพ้นความตายไปได้เลย เมื่อตายไปทรัพย์สินเงินทองของรักของหวงสิ่งใดก็ไม่สามารถนำติดตัวไปได้ นอกจากความดีความชั่วที่ตนทำขณะที่มีชีวิตอยู่เท่านั้น ดังนั้นเมื่อยังมีชีวิตอยู่จึงควรดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท หมั่นทำความดี กลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้าจึงนับว่าเป็นบทประพันธ์ที่มีคุณค่าในแง่ที่สามารถยกระดับจิตใจ และเตือนสติให้ผู้อ่านได้เห็นความไม่แน่นอนของชีวิต นอกจากคุณค่าทางด้านเนื้อหาแล้ว กลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้ายังมีวรรณศิลป์มีความงดงาม สร้างความซาบซึ้งกินใจให้กับผู้อ่านอีกด้วยนะคะ ถ้ายังไงแล้วเนี่ยครูฝากให้นักเรียนได้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ หวังว่าในคลิปทั้ง 3 คลิปที่ผ่านมา EP 1 2 3 ในกลอนดอกสร้อยรำพึงในป่าช้า คงจะทำให้นักเรียนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนพบกันในเรื่องต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ